สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมหน่อย FC Music Audio นะครับผมมาแล้วนะครับ ถ้าตัวนี้เหรอตัวนี้ ถ้ามันไม่ไอ้นี่นะครับ ส่วนมาก ช่างเขาจะรู้นะครับผม ถ้ามันดังใช่ไหมครับถ้ามันดัง เหมือนตัวหม้อแปลงเนี่ย เหมือนตัวหม้อแปลงเนี่ย คือได้ยินแต่เสียงหม้อแปลงนะครับไฟเข้าแต่มันจะ ตัดขัดข้องนะครับ เราก็ต้องเช็คตัวนี้นะครับเช็คตัวนี้ ไม่งั้นก็ตัวนี้นะครับ3ตัวเนี่ยนะครับ3ตัว นี่3ตัวตัวนี้อันแรกตัวนี้ที่ตัวที่2นะครับ เสียง อาจจะเกี่ยวกับตัวนี้นะครับผม ไม่งั้นก็ตัวมี3ขาตัวเล็กนะครับผม ตัวนี้มันขัดข้องตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะซื้อเอาเดี๋ยวจะทำอยู่อะไร พอซ่อมเสร็จก็เดี๋ยวเอาไปให้ ลูกค้านะครับ ที่จริงจะซ่อมเสร็จตั้งนานแล้วแหละพอดีรถมันยังไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราเปลี่ยน ถ้าเราอยากเพิ่มกำลังวัตต์เหรอ เราก็ต้องดู ด้วยว่าตัวนี้จะรับได้เท่าไหร่นะครับ จะรับไอความดันความแรงมากมากเท่าไหร่มากเท่าไหนนะครับผม อยู่ที่ทุกคนวางแผนแล้วก็คิดทำนะครับผม ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะ เพิ่มหม้อแปลงให้ใหญ่กว่าเดิมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ความแรงก็จะ เข้ามาเราก็ต้อง เพิ่มตัวอย่างนี้นะครับเพิ่มให้ใหญ่กว่าเดิมก็ได้ครับ ผมแต่ผมเนี่ยจะทำได้ทุกอย่างนะครับเราดูอีกเครื่องนึงนะครับ ตัวนี้แหละครับตัวนี้รุ่นเล็กนะครับตัวนี้อาการมันตัวนี้หน่อยซื้ออะไรมาใส่แล้วนะครับอาการตัวนี้มัน ตอนแรกไหม้หมดเลยนะไหม้หมดนี่เป็นรอยดำๆเลยเห็นไหมไหม้ ตัวนี้ถ้า IC ไหม้ตัวนี้ก็ต้องไหม้เพราะไหม้ตรงนี้อย่างเงี้ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขา ไอ้ ลูกค้าเนี่ยต่อผิดต่อถูกนะต่อผิดต่อถูกมันก็เลยไหม้ช็อตเขาเรียกอะ ตัวนี้อาการมันจะ อาการคล้ายๆกันกับตัวนี้แหละมันจะฮัมมันจะ หอนมันจะร้องนะครับ ไม่งั้นก็เป็นตัวที่ตัวนี้กับตัวนี้นี่ตัวดำๆนะครับ งั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเลยถ้าเสียอย่างเงี้ยนะครับถ้าไม่เปลี่ยนมันก็จะ นั่นแหละเหมือนเราเปิดเหมือนเราเอาลำโพงใส่กับหม้อแปลงอะนะครับอาการเป็นแบบคล้ายๆแบบนั้นเลย พอเราเปลี่ยนปุ๊บมันก็จะใช้ได้ปกติ ถ้าพูดถึงถ้าเพิ่มอย่างนี้เหรอถ้าเป็นผมเนี่ย เพิ่มได้นะครับ เพิ่มคาวปลาให้ใหญ่กว่าเดิม ได้ เราก็ต้องดูกำลังวัตต์ด้วย มันก็ต้องถ้าเปลี่ยนใหม่อย่างเงี้ยมันก็ต้องทำใหม่หมดเลย พวกคุณรู้ไหมล่ะว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ บางคนเขาก็ไม่รู้นะครับ ตัวไหนเป็นตัวไหน กลางแซกเบสซับเบสให้แรงให้เพิ่ม หรือจะอย่างนี้นะว่ากันไป ซับซ้อนนะครับผมบอกแล้ว ถ้าเป็นผมถ้าเป็นแบบผมนะผมจะเอาตัวนี้เพิ่มให้ใหญ่กว่าเดิม เนี่ยอย่างเงี้ยข่าวปลาเนี่ยนะครับ CPU เทคโนโลยีนะครับ ครับนี้เดี๋ยวยังไงกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดโพสต์แล้วก็ติดตามได้ตรงนี้ก็ร้องเพลงแข่งขันนะครับไมค์สีฟูนะครับชิงแชมป์ประเทศไทยลูกทุ่งนะครับ อันดับหนึ่ง ของคนไทยทั้งประเทศนะครับ แล้วก็เรื่องอะไรอีกต่างๆอีกมากมายนะครับ เทคโนโลยีก้าวล้ำไปข้างหน้าแล้วด้วยกัน ในบัดนี้ในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ